ครับ ตอนนี้เราอยู่หาดเขาพายดำนะครับ นี่ครับพี่อุ๊บนี่อ่าพี่อุ๊บมาครั้งที่สองแล้วใช่ไหมครับ
มาเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับช่องอุ๊บ วิริยะ ชาแนลนะครับ เดินแบบก่อนนะ ไหนๆมาแล้วต้องเดินแบบค่ะ
ไปเลยครับ
เดิน
นี่ที่เดิมเลยครับ
ที่เดินมาเราไปดูข้างล่างกันนะครับลงมาเลยไอ้คุณวัดไปไหนเนี่ย
ไปครับพาไปเลยครับพี่อุ๊บ
เดินลงมาเลยนะครับอ้าวคุณวัด
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงเอ่ยพี่อุ๊บ
อ่าสิบหกสิบหกจุดศูนย์กว่า
สิบหกสิบหกอ่า
นะครับ
อ่าพี่อุ๊บระวังกิ้งนะ เฮ้ยระวัง
คุณวัดมาคุณวัดเดี๋ยวฮะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนก่อนไปถ่ายถ่ายก่อนนะเดี๋ยวไปจะเดี๋ยวถ่ายก่อนแล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
กินกาแฟก่อน โอเคไปเลย ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงครึ่งนะครับ
คุณวัดมาคุณวัดมานี่ก่อน
มีร้านกาแฟนะครับ ด้านข้างแล้วก็สามารถสั่งอาหารได้นะครับ บอกว่าเชิญที่ตู้ด้านบนนะครับ เป็นร้านอาหาร
อ่ะแล้วคุณวัดไปไหนอ่ะ
ไปซื้อกาแฟครับ อ่า มีแฟนคลับพี่อุ๊บด้วย
สวัสดีค่ะมาเลยลงล่างก่อนไหม
อ่า ไปตรงนี้ก่อนก็ได้ครับพี่อุ๊บ
ไปไหนก่อน
นี่ นี่เป็นร้านกาแฟ ไปร้านกาแฟก่อนใช่ไหมพี่อุ๊บ
คุณวัดอยู่ไหน
ครับ อ๋อ นี่ร้านกาแฟ
นี่ร้านกาแฟครับร้านกาแฟชื่อร้านอะไรครับชื่อร้านอะไร ฟรีนะครับบรรยากาศติดทะเล
อ๋อ มีไอ้นี่ด้วยพี่อุ๊บ มีพวกของกินด้วย
มีอะไรนะมีอะไรที่เลไปไหนอ่ะครับสวัสดีครับได้ได้ได้
ตอนนี้เราอยู่ร้านกาแฟนะครับผม เดี๋ยวเราดูวิวข้างหน้านะครับ โอ้ สวยมากเลย ตอนนี้อากาศก็กำลังดีครับ ลม ลมเย็นสบายนะครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้ถ่ายรูปก่อน
แล้ว แล้วฝั่งนู้นเป็นอะไรครับพี่อุ๊บ
เมื่อกี้คุณวัดเดินไปไหนก็ไม่รู้อะไปเดี๋ยวเราถ่ายกันแล้วเดี๋ยวค่อยมา
ไป
ถ่ายกันให้เห็นชาไทยด้วยเลย
อะไรนะครับได้ได้เดี๋ยว
อ๋อนู้นอยู่ตรงนู้น แต่พี่เข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่เขาก่อนออนร้านเขา
นี่ครับ ดูจากข้างนอกนะครับ ลมแรงขนาดไหนนะ
อาชาไทยมาคุณวัดจะเป็นผู้ช่วยเราให้ให้คุณวัดถ่ายอ่ะมา อ่ะคุณวัดถือใช้เร็วนี่เป็นเด็กฝึกงานพี่
อ่าได้ได้
อาชาไทยนำมาพาพาไปไหนชาไทยพาไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเริ่มใหม่ไหม
เอาไม่เป็นไรต่อเลย
ไม่เป็นไรต่อเนื่องเลยครับ
ต่อเนื่องเลย
อ๋อเดี๋ยวตัดเหรอ
มันมันมันดับเหรอครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวตัดต่อใช่ไหม
อ่าไม่ได้อ่าเป็นไร
ไม่ไม่ต้องครับถ่ายไปเรื่อยๆเลย
ถ่ายถ่ายถ่าย
อ่าโอเคโอเค
ไป ไปนั้นนั้นลงไปตรงนั้นนะไป อ่าตรงนี้หน่อยอยู่ตรงนี้หน่อยเร็วเร็ว
อืม
อ่าขอตรงนี้รูปหนึ่งนี่คือ Moon Coffee โรตินะครับนะครับตรงนี้ตรงนี้คือหาด พรายดำนะครับไปลงไปล่างนะครับรบกวนคุณวัดนะเนี่ยแฟนคลับรูปน่ารักมากเนี่ย
ครับครับครับ
เป็นบอสใหญ่นะใจดีนะต้องวันนี้มาเป็นเด็กเด็กถือกล้องเดี๋ยวนะครับไป
อืม
นี่ครับที่เป็นหินนะครับข้างล่างที่พี่อุ๊บลงไป
มาเป็นครั้งที่สองแล้วหันไป ไม่ไม่คิดว่าจะได้มานะไม่คิดว่าจะได้มา โอ้อากาศดีมาก
นี่คือเป็นจังหวัดเอ่อของนครใช่ไหมครับจังหวัดนครใช่ไหมครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอขนอม นี่อำเภอสีชนตรงนี้
มากเลย ลงล่างไหมลงล่างเนาะเราลงล่างหน่อยนะ มาตามมาวันนี้เราเป็นเรามียูทูบเบอร์คนใหม่นะครับ อันหนึ่งอย่าห้อยไว้เนี่ย มาเลยมา เลย มาพร้อมก่อน อ่า ไปค่ะ ต่อไปต่อไปบ้างมาเลย
มาแล้วค่ะคุณชาไทย
เลยขอทุกคนเลยค่ะ
ดูอยู่ตลอดเลยที่ไปบ้านลุงพล
เออ
อะไรเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจนะพี่
หนึ่งสองสามไปไหนกันครับ
เจอพี่ มาหมู่เลยเขาอยากถ่ายรูปกับพี่อุ๊บค่ะ
ได้ได้ มาเลยมาเลย
มาเลยค่ะมาเลย
มาจากไหนกัน ชาวไทยสอนคนตั้งแต่เดินแบบ
ดูอยู่ดูอยู่
โอเค หนึ่ง หนึ่งสองวอเหรอ
ค่ะ
ถ่ายรูปหนึ่งหน่อยไหม
สวสวยทุกคน
ไม่ไม่เป็นไรไม่การมันเป็นงานไปงาน กระโดดเอ๊ะกระโดดกระโดด ได้แค่นั้นนะพอแล้วไม่ไหวจะขี้
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยว
กับวันอาทิตย์ครับพรุ่งนี้มางาน
เอานี่
ครับโอเค
พี่ปูจะถ่ายคุณรู้ไหมอ่ะ อ่ะพี่ปูถ่ายคุณอะไร
วิริยะ Channel นะ
มันก็
ขออนุญาตครับ
พี่พี่ดูตลอด
อ่ะขออนุญาตค่ะ
อ่ะอ่ะ
ขออนุญาต
อ่ะ
กลางกลาง
แกงพี่อุ๊บชอบพี่อุ๊บอยู่แล้ว
อืม
พี่ชาไทยก็บอกมามางานหรือพี่ตรงนี้
อ๋อใช่มางานพรุ่งนี้
งานอะไร
พูดได้นะรัดพูดเลย
ได้
โอเคสนุกมากขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะขอบคุณนะพี่อุ๊บพี่อุ๊บ
ครับ
รีบไปเหรอ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะขึ้นไปก่อนที่แบบรีบไปเหรอคะ
ไม่ไม่ต้องจ่ายเงิน
ไม่จะทำคลิปแป๊บนึงจะให้พี่อุ๊บทำคลิปแป๊บนึงพี่ชาไทยเป็นคนถ่าย
ตอนนี้ก็จะจ่ายเงินจ่ายมาไม่พูดได้
ไม่ไม่ไม่ พี่อุ๊บคือหนูถูกใจพี่อยู่แล้ว
โอเค
เอ่อทำคลิปแป๊บนึงอยู่ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟุ้งใจมากเลยที่เจอพี่อุ๊บเอายืนตรงนี้พี่ถ่ายคลิปให้หน่อย
อ่าเต้นเหรอเต้น เต้นเหรอเต้นเหรอเต้นหรือทำอะไร
อะไร
ไม่หนูเปิดคลิปให้พี่อุ๊บพูดทีนึง
ตั้งตั้งหรือนอนครับตั้ง
เอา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 นอนก็ได้
ไม่เต้นเหรอเต้น
กดกดวิดีโอนะคะหนูเปิดรายการแป๊บนึง
เดินสอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับพี่เซียนะคะในรายการฟุ้งฟิ้ง I Like Gossip จูบุจูบุค่ะ
จูบุจูบุคืออะไรครับสวัสดีครับพบกับพี่อุ๊บวิริยะ
ค่ะพี่อุ๊บค่ะ วันนี้
อุ๊บวิริยะ Channel ค่ะตกลงให้ฉันพูดบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะ
วัน ให้พูดค่ะอ่ามาพูดพูดพูด
อ่าอ่าว่าวันนี้มาเที่ยวก็มาครั้งที่สองแล้วมาทำอะไรคะ
เออวันนี้ก็มาเที่ยวมามาที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่ค่ะ
อ๋อจะไปไม่ถึงนะไปถึงยัง
ถึงถึงเรียบร้อยแล้ว
ได้ได้ตัวเลขมาไหมเลขอะไร
ได้ค่ะได้ค่ะ
บอกหน่อยได้เลขอะไร
ได้เลขอะไรนะเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงอยากจะซื้ออยู่แต่วันนี้ดีใจมากเลยนะคะ
เออ
ที่ได้เจอพี่อุ๊บอยากเจอพี่อุ๊บนานแล้ว วันนี้ก็คือแบบปุ๊บปั๊บเลยดูไกลๆอยู่ เด่นสง่ามาแต่ไกลๆเป็นใครไม่ได้นอกจากคุณอุ๊บวิริยะค่ะ
เหรอ ตัวแม่ค่ะ
ค่ะโอเคดีมากขอบคุณนะคะพี่อุ๊บ
ครับสวัสดีครับ
ในรายการฟุ้งฟิ้ง I Like Gossip
ฟุ้งฟิง I like coffee
จูบุจูบุค่ะ
จูบุจูบุจูบุชื่อรายการเหรอ
ค่ะที่รายการหนูอ่าโอเคค่ะ
ตายจำไม่ได้อย่าจะ ขอให้เฮงๆนะคนดูเยอะๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นช่องเหรอช่อง
ค่ะ ไม่ไม่หนูก็มาดูหนูก็ลงลงยูทูบบ้างบางทีหนูก็ลงที่มีงานเดี๋ยวพี่งานก็ต้องรู้ว่าหนูเจอพี่โอ๊ค
โอเคได้ค่ะ ได้ค่ะ
พี่โอ๊คหนูเจอพี่นานนะพี่จำหนูได้นะพี่เซียนนะคะ
ได้ได้
แต่ที่ทำงานหนูก็อยากให้งานใช่ไหมคะ
โอเค ที่ไหนอะ ที่ไหนอะจังหวัดไหนที่ไหน
อย่างนี้
อ๋อดีนะก็เจอกัน
หนูก็ดูพี่
ชาวไทย
ใช่ชาไทยที่ไปสอนปั้นแต่เออหนูดูตลอดไปไปไปบ้านกอกหนูดูตลอด
ชาวไทย ไม่ครับจริงโอเคอย่าพูดถึงเขาเลยค่ะ
โอเคขอบ ค่ะขอบคุณค่ะพี่โอ๊คจ้า
เดินทางปลอดภัยนะ จะถ่ายข้างล่างหน่อยนะคะ
จ้า
เหนื่อยไหมครับตายแล้ว
ไม่เหนื่อย
ไม่ได้คุณวัดมาหนึ่งคนถ่ายอ่ะเดี๋ยวต้องชาวไทยพูดให้หน่อย
ครับนี่คือถ้ามาที่หาดสีชนเอ้ยเขาเรียกว่าหาดพายดำต้องมาข้างล่างที่นี่ใช่ไหมครับ
หาดไทยดำต้องมาตรงนี้มา
มาถ่ายกับหินนะครับ
โอ้
รู้สึกว่าตอนที่เรามาน้ำน้ำจะเยอะกว่านี้
นี่ลงใช่ไหมน้ำลงใช่ไหมน้ำลงนะครับ
ลงลงครับตอนที่เราลง
ก็จะมาเป็นครั้งที่สองเลยนะครับไม่คิดว่าจะได้มาอีกนะครับโอ้เป็นไงบ้างชอบไหมครับเปลี่ยนชุดว่ายน้ำลงทะเลกันเลยค่ะ เปลี่ยนชุดว่ายน้ำเลยนะจะถอดแล้วนะอ่ะถอยไปคุณหนู อะไรถอดเร็วถอดเลยลงด้วยกันไหมคนวัดบอสใหญ่ลงไหม
ให้ลง
ครับโอเคครับวัดเดินไหนนะเดิน เดินไปที่น้ำ ไม่ให้เดินไปไหน
ปล่อยประกัดสู่ทะเล
เราวิ่งที่เดิมที่เดิม สวยมากทะเลสวยมากเลยนะครับ
นี่มันมีหอยอยู่ใช่ไหมนี่หอยไหมครับใช่ไปดูไหมครับ
ใช่ใช่
ไหนอะ
นั่นไอ้ที่เป็นผุดขึ้นมา
อ่ะเราไปดูโอ้ยเดี๋ยวมันลื่นจะลื่นไหมจะลื่นครับระวัง
ไม่เลื่อน
เลื่อนนี่เดินเดินลงไปนู่นเลย
ไม่เอาพี่ไม่อยากเดินอะไรเลยครับโอเคไหมได้ได้กี่นาทีนะคุณวัด
ได้สิบนาทีแล้ว
เออพอก่อนจะได้นะพอก่อนไหม
มีปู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 ตัวเล็กๆเยอะมากเลย
คุณจะใช่ ไปคุณวัด ไปดิ
มีปูตัวเล็กๆด้วย
ใช้บอสบอสใหญ่เรามาเป็น
เดี๋ยวไปดูหอย
เหนื่อยไหมครับคุณวัดเจ้าขา
ปูตัวใหญ่ด้วย
มันวิ่งเลยนะ
ไอ้นี่เป็นหอยหอยเลยพี่อุ๊บ
อืม
มันเป็นหอยอะไรครับที่เป็นขึ้นมาเหมือนเป็นน้ำหนาม
อ๋อมันก็เป็นหอยไอ หอยเขาเรียกหอยเพลี้ยหรือเปล่าไม่รู้มันก็เกาะตามหิน
นี่ไหนดู โพสเลยนะขอโพส สวยไหม
สวยมาก
อากาศดีมากเลยนะครับต้องขอบคุณคุณวัดนะครับบอสใหญ่แห่งสุราษฎร์ธานีแฟนคลับพี่ฮุกนะฮะที่พาพี่ฮุกกับคุณชาไทยมาเที่ยวเป็นไงบ้างคุณชาไทยลงไปเลยคุณชาไทยลงไปเลย ทำมาโพสเดี๋ยวจะปิดช่องแล้วมา คนไทยกำลังหาหอยนะครับกำลังหาหอยนะปู เปลี่ยนชุดว่ายน้ำเลยดีกว่าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม ดูเด็กน้อยดูเด็กน้อยโอ้ยลื่นลื่น
เปียกเปียกเปียกระวัง
อะไรข้างหลังมา
เปียกเปียก
มา ระวังข้างหลังข้างหลังอ่ะปิดก่อนเถอะอ่ะเราปิดก่อนไปคลิปนี้
ครับ
อ่ะแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องผมจะ channel เดี๋ยวเราไปที่ใหม่ต่อไปคลิปนี้เอาแต่แค่นี้นะครับโอเคครับอ่ะโพสอ่ะโพส
ครับ ครับ บ๊ายบายครับ
โอเคอ่ะปิดก่อนครับ กดแรกๆโอเคขอบคุณคุณวัด